สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ BOONNEWS วันนี้วันศุกร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOONNEWS ทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังนะคะ ทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือจะติดตามผ่านทาง Facebook BOONNEWS TV ค่ะ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์ทำหน้าที่ดำเนินรายการนำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามชมภาพแห่งความประทับใจของการต้อนรับคณะพระธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 7 นะคะ เราไปติดตามข่าวที่จังหวัดพัทลุงกันก่อนค่ะ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงจังหวัดพัทลุงนะคะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า และตอกเสาเข็มต้นแรก เพื่อสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกัน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะตั้งริ้วขบวนผ้าป่า เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นกัลยาณมิตรภาพิมลจันโสดได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และพระอาจารย์บัญชาปัญญาวโสท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนนั่งสมาธิ กลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า และถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยกัลยาณมิตรภาพิมลจันโสดและกัลยาณมิตรเบญจมาศเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์คือพระบัญชาปัญญาวโส ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง ได้กล่าวสัมโมทนียกถา มีใจความว่า ทรัพย์ในทางพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็นสองประเภท คือโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ การแสวงหาอริยทรัพย์นับว่ามีความสำคัญ เพราะเป็นการหาทางไปสู่เป้าหมายสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ นั่นก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง ดังนั้นการที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างอาคารปฏิบัติธรรมแห่งนี้ นับว่าได้สร้างบุญยสถานแห่งการเข้าถึงธรรมของตัวเอง และผู้มีบุญทุกท่านที่จะได้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ ส่วนช่วงบ่ายได้ประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นแรกสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระครูประพัฒน์คุณาธร เจ้าคณะอำเภอเขาสนชัย พระครูวิจิตรคณานุกูล เจ้าคณะอำเภอกงหรา และพระครูขันตยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอควนขนุนเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในการนำปิดแผ่นทองและโปรยรัตนชาติจากนั้นนายวินัยมุสิกะเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนขนุนเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมกันโปรยรัตนชาติมหามงคลก่อนที่จะประกอบพิธีตอกเสาเข็มมงคลเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพัทลุงค่ะสำหรับการสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมครั้งนี้เปรียบได้กับการสร้างที่ประทับของพระพุทธองค์ซึ่งเป็นบุญกุศลอันสูงส่งเป็นการทุ่มเทแรงกายแรงใจและสนับสนุนปัจจัยแม้ว่าจะหามาด้วยความยากลำบากแต่ทุกท่านก็มีจิตใจเกินร้อยที่จะทำให้งานสำคัญครั้งนี้สำเร็จด้วยดีพิธีกรรมตลอดทั้งวันก็ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มบุญอิ่มใจปลาบปลื้มในบุญที่มีส่วนสำคัญในการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ค่ะ ค่ะนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเมื่อศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงสร้างสำเร็จก็จะเป็นบุญยสถานในการสั่งสมบุญของผู้มีบุญทุกท่านนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะเราไปติดตามกิจกรรมของชาวมองโกเลียกันบ้างนะคะโดยชาวมองโกเลียค่ะได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อบำรุงวัดณวัดสันเพชรจังหวัดนครปฐมค่ะ เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาพระชาญวิทย์วรวิชโชเจ้าอาวาสวัดภาวนามองโกเลียประเทศมองโกเลียได้นำชาวมองโกเลียและชาวไทยจำนวนมากค่ะประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อบำรุงวัดณวัดสันเพชรตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมโดยคณะชาวมองโกเลียได้ร่วมกันเวียนประทักษิณรอบอุโบสถวัดสันเพชรก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยมีพระอธิการศรีรมเขมธรรมโมเจ้าอาวาสวัดสันเพชรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สำหรับการทอดผ้าป่าครั้งนี้ก็เพื่อให้ชาวมองโกเลียได้เรียนรู้วัฒนธรรมและประเพณีชาวพุทธในประเทศไทยที่ถูกต้องเพราะการทอดผ้าป่านั้นชาวพุทธสามารถประกอบพิธีได้ตลอดทั้งปีซึ่งจะแตกต่างจากการทอดกฐินที่สามารถประกอบพิธีได้เพียงเดือนเดียวหลังจากการออกพรรษาเท่านั้นเมื่อชาวมองโกเลียกลับไปยังประเทศของตนก็สามารถนำพิธีกรรมการทอดผ้าป่าไปจัดที่ประเทศของตนโดยนำวิธีการจัดทอดผ้าป่าในประเทศไทยไปเป็นแบบอย่างค่ะ ค่ะการเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธในประเทศไทยโดยชาวมองโกเลียครั้งนี้นะคะก็เชื่อมั่นว่าต่อไปก็จะไปสร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในประเทศมองโกเลียค่ะเราไปติดตามกิจกรรมของเยาวชนกันบ้างค่ะโรงเรียนสะพานที่3และโรงเรียนบ้านป่าบินอาสาประชาสรรค์จังหวัดพิษณุโลกค่ะได้จัดการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรร่วมกันค่ะ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนสะพานที่ 3 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกว่า 60 จบในชั่วโมงสอนศีลธรรมซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้สร้างความปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะทั้งคณะครูและนักเรียนต่างก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีด้วยให้ความสำคัญว่าโรงเรียนอยากให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้และร่วมกันสืบทอดพระธรรมบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้ต่อไปอีกยาวนานนอกจากนี้นะคะโรงเรียนบ้านป่าบินอาสาประชาสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในชั่วโมงสอนศีลธรรมเช่นเดียวกันซึ่งทางโรงเรียนให้การสนับสนุนนักเรียนสวดมนต์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสติและสมาธิให้เป็นเด็กเก่งและดีมีภูมิต้านทานทางสังคมที่ดีซึ่งทุกคนต่างก็เปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยความพร้อมเพรียงโดยกิจกรรมการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในครั้งนี้นับว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสถานศึกษาและยังเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้กับเยาวชนของชาติอีกด้วยซึ่งการสวดธรรมจักรของทั้งสองโรงเรียนนะคะได้รับการประสานงานจัดกิจกรรมโดยอาจารย์ชูศรียันทิพย์ครูอาสาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ค่ะโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารนะคะนอกจากจะเป็นโครงการที่ทำให้พระภิกษุที่เข้าร่วมโครงการได้ฝึกตนแล้วนะคะยังเป็นโครงการที่สร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้เกิดขึ้นกับพุทธศาสนิกชนมากยิ่งขึ้นอีกด้วยโดยเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมาค่ะคณะพระธรรมยาตราพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากได้พร้อมใจกันประกอบพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและกตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ณสถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ เมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาเวลา 17 นาฬิกา ณ อนุสรณ์สถานลำดับที่ 2 ในเส้นทางพระผู้ปราบมาร สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งตั้งอยู่บนแผ่นดินมงคล ริมคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมคณะพระธรรมยาตราจำนวน 1,135 รูป พร้อมด้วยประชาชนในพื้นที่ และคณะศิษยานุศิษย์จำนวนมาก ได้พร้อมเพรียงกันสั่งสมบุญปฏิบัติบูชา แด่พระรัตนตรัย ด้วยการจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ โดยพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยการบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล เจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ปฏิบัติธรรม และรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่า จากพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาค 8 วัดไตรมิตรวิทยาราม ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านจะได้นำจุดประทีปธรรม และอธิษฐานจิต ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสงบพร้อมเพรียง และศักดิ์สิทธิ์ นำมาสู่ความปลื้มปิติของผู้ที่มาร่วมงานทุกท่าน สำหรับอนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น ซึ่งในปัจจุบัน คณะศิษยานุศิษย์ของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีขึ้น บนแผ่นดินอันเป็นมงคล ริมคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมแห่งนี้ โดยเมื่อสร้างมหาวิหารแล้วเสร็จ และเป็นเวลาที่เหมาะสม ก็จะได้ร่วมกันอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร มาประดิษฐานไว้เป็นอนุสรณ์แห่งการตั้งมโนปณิธาน ของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ขณะล่องเรือค้าข้าวในคลองแห่งนี้เมื่ออายุเพียง 19 ปี ว่าถ้าท่านได้บวชแล้วจะไม่สึกจนตลอดชีวิตตลอดจนเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้มีโอกาสมากราบสักการะรูปหล่อทองคำและศึกษาประวัติชีวิตอันงดงามของท่าน จนเกิดแรงบันดาลใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม และสามารถเป็นกัลยาณมิตรให้แก่ตนเอง และนำพาชาวโลกทั้งหลายให้ได้พบความสุข และเข้าถึงสรณะที่แท้จริง อันจะเป็นทางมาของสันติภาพโลกผ่านสันติสุขภายในค่ะ
สำหรับที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของหลวงปู่สดนะคะ พระผู้ปราบมารสำหรับตัวอุ้มเองก็มีความปลื้มปิติมากๆค่ะ ที่ได้มาที่สถานที่แห่งนี้ เพราะว่านี่คือเราปลื้มมากๆค่ะ เอาความปลื้มเป็นที่ตั้ง แล้วก็อยากมาบูชาธรรมหลวงปู่ในทุกๆวันนะคะ เลยทำให้เราเหมือนกับว่าพอมาที่นี่เรารู้สึกมีความสุข อิ่มเอมใจ อุ้มไม่ได้เป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าอุ้มมีความตั้งใจที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นคนดีมีศีลห้าแล้วก็ เรียกว่าปฏิบัติตนตามคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ค่ะ ก็คือหลวงปู่สดจันทสโลของเรานั่นเองค่ะ
ก็เราในฐานะลูกหลานหลวงปู่นะคะ ก็ได้มาจุดประทีปณสถานที่นี้ก็เป็นความปลื้มนะคะ เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นการเผยแผ่วิชาธรรมกายด้วยนะคะ เป็นต้นแบบต้นบุญของชาวพุทธทั่วโลกค่ะ โครงการธรรมยาตรานี้ช่วยให้ศาสนา พุทธของเราเจริญรุ่งเรือง คือการเผยแผ่ วิชาธรรมกาย เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วก็ทนุบำรุงด้วยนะคะ พวกเราลูกหลานหลวงปู่ทุกคนพร้อมใจกันให้ความร่วมมือในโครงการธรรมยาตราทุกครั้งตลอดไปเลยค่ะ แล้วก็จะชวนกันมาให้มากกว่านี้นะคะ
ยินดีมากๆที่ได้มาสะสมบุญ ที่ได้มาเดินตามเส้นทางที่หลวงปู่ได้ ไว้ให้เราทุกๆคนค่ะและก็มีความเชื่อมั่นใน พุทธศาสนาก็มีความ รักและเคารพหลวงปู่หลวงพ่อมากๆค่ะเป็นโชคดีของเราที่ได้มารู้จัก และได้มา รวมทำบุญทุกๆบุญที่วัดพระธรรมกายค่ะ ไม่เคยขาดบุญและไม่เคยเสียใจที่ได้มาทำบุญกับวัด ธรรมกายพระธรรมกายนี้ค่ะ แล้วก็จะทำเรื่อยๆไปจะชวนหมู่คณะ ที่ชาวกัมพูชาที่เขามีศรัทธากับพระพุทธศาสนา และรวมกันปกป้องรักษาพระพุทธศาสนา ให้ รอดตลอดไป
มีความปลื้มปิติใจมากเลย แล้วก็มีความตั้งใจกันว่าวันนี้จะมาที่สถานที่ตั้ง มโนปณิธานของหลวงปู่นะคะ ที่บางนางแท่นแห่งนี้ค่ะ ค่ะ ก็เราก็มากันตลอดทุกเส้นทางของหลวงปู่ค่ะ ตั้งแต่โลตัสแลนด์นะคะ มาเรื่อยๆมาจนถึงวันนี้ค่ะที่นี่ค่ะ ไม่เคยขาดกันเลยค่ะเนี่ยโอ้รู้สึกปลื้มปิติใจมากเลยพอเข้ามาถึงดินแดนแห่งนี้ก็รู้สึกมันเหมือนน้ำตาไหลอะเนาะมันน้ำตามันจะไหลอะมันแบบว่ารู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อะเป็นสถานที่ที่ทุกคนควรจะมานะคะ ถ้าใครไม่มาก็น่าเสียดายมากเลยอะค่ะ รู้สึกปลื้มใจมากเลย แล้วก็พระที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ ชักชวนผู้ชายแมนๆมาบวชเป็นธรรมทายาทที่มาเดินธรรมทายาตราในครั้งนี้ด้วยค่ะ เราก็รู้สึกว่า นี่แหละเป็นที่ที่ มันเป็นความปลื้มมาที่เราได้เห็นพระจำนวนมากๆ แล้วเราก็ไปชักชวนพ่อแม่ของธรรมทายาทมาด้วย เขาก็รู้สึกปลื้มใจเพราะบางคนก็ไม่เคยเห็นเลยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ เขาบอกว่าอยากมาพอมาแล้วก็อยากมาอีก
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายของโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 7 รักบวรรักศีล 5 นะคะประจำปีพุทธศักราช 2562 เมื่อวานพระธรรมยาตราทั้ง 1,135 รูปได้ธรรมยาตรามาถึงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นสถานที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกเราจะไปติดตามบรรยากาศการต้อนรับคณะพระธรรมยาตราที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 31 มกราคม เวลา 16 นาฬิกา ณ อนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 ในเส้นทางพระผู้ปราบมาร สถานที่ขยายวิชาธรรมกาย มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ณ วัดพระธรรมกาย ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีมีพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากได้พร้อมเพรียงกันมาร่วมถวายการต้อนรับคณะพระธรรมยาตราจำนวน 1,135 รูป ด้วยการเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ปฏิบัติธรรม และสืบสานพุทธประเพณีการโปรยกลีบดอกเบญจทรัพย์ และดอกทรัพย์บานชื่น อันเป็นการแสดงความนอบน้อมและเคารพในพระรัตนตรัย ด้วยดอกไม้ตามอย่างในพระไตรปิฎกซึ่งกิจกรรมการถวายการต้อนรับพระธรรมยาตราครั้งนี้ ถือเป็นวันสุดท้ายของโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 7 รักบวร รักศีลห้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เนื่องในเทศกาลต้อนรับปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2562 หลังจากที่ได้ดำเนินกิจกรรมมาตลอดต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2562 รวมเวลาทั้งสิ้น 30 วัน และจากการพูดคุยของพุทธศาสนิกชนที่มาถวายการต้อนรับคณะพระธรรมยาตราในครั้งนี้ ต่างก็กล่าวว่าวันนี้มีความตั้งใจและเตรียมตัวเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะมาต้อนรับพระธรรมยาตรา เพราะไม่อยากตกบุญ กว่าที่เราจะเห็นภาพอันงดงามเช่นนี้ของพระธรรมยาตรานับพันรูป ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่าย รู้สึกประทับใจและดีใจที่ไม่พลาดบุญใหญ่ครั้งนี้ รู้สึกปลื้มปิติจริงๆที่ได้มาเห็นการทำกิจกรรมของพระธรรมยาตราด้วยตัวเองค่ะ ค่ะความปลาบปลื้มปิติและประทับใจในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารนั้นนะคะ 1 ปีจะมีเพียงครั้งเดียว แต่ปลื้มครั้งเดียวก็ปลื้มได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็พบกันใหม่ค่ะในปีหน้า เราจะไปติดตามสถิติ 10 อันดับแรกของการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งในระดับประเทศค่ะ ว่ามีจังหวัดใดแล้วก็นครหลวงใดบ้างนะคะ ที่ติดอันดับท็อป 10 ในวันนี้ค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 2 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 3 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 4 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 5 จังหวัดสุโขทัย อันดับที่ 6 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 7 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 8 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 9 จังหวัดลำพูน และอันดับที่ 10 จังหวัดชลบุรี ส่วน 10 อันดับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 นครหลวง 14 อันดับที่ 2 นครหลวง 10 อันดับที่ 3 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 4 นครหลวง 1 อันดับที่ 5 นครหลวง 8 อันดับที่ 6 นครหลวง 6 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 อันดับที่ 8 นครหลวง 7 อันดับที่ 9 นครหลวง 3 และอันดับที่ 10 นครหลวง 12 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปติดตามภาพกิจกรรมงานบุญที่ต่างประเทศกับคุณรณกรเอี่ยมกำชัยในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้ World News ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญเช่นเคยนะครับโดยในวันนี้เราจะไปร่วมกันอนุโมทนาบุญนะครับกับวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุขและพิธีปุพพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าพระมหาพิษณุวิสุทธิยาโนท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสเพื่อเป็นภาชนะในการรองรับบุญกุศล ก่อนที่จะประกอบพิธีสวดธรรมนิยามสูตรน้อมถวายบุญกุศลแด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และพิธีปุพพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรจำเนียรรามสูตรเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระธรรม ทางด้านกัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมทั้งได้ทอดผ้าบังสุกุลก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอรพันธ์กรดีพีและกัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมนำถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนสาธุชนได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมบุญในทุกๆบุญในทุกๆโครงการ จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ภาคบ่ายได้รับฟังธรรมะจากพระมหาธนาวณชโยเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีครับ ทางด้านวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดกิจกรรมปีใหม่ให้แก่สมาชิก Meditation Class ครับ โดยสมาชิก Meditation Class แต่ละท่านได้นำอาหารมาที่วัดคนละหนึ่งอย่างเพื่อมาถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและรับประทานอาหารร่วมกันก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมฉลองปีใหม่ด้วยการมอบช่อดอกไม้ให้แก่ผู้ที่มีเดือนเกิดเดือนมกราคมจากนั้นได้รับชมประมวลภาพกิจกรรม Meditation Class ของปีที่ผ่านมาพร้อมทั้งได้จัดกิจกรรมจับสลากปีใหม่โดยกัลยาณมิตรเอกลักษณ์โงสิริอาสาสมัครได้เป็นพิธีกรสร้างบรรยากาศงานบุญสร้างสีสันภายในงานได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ร่วมจับสลากและให้โอวาทปีใหม่ด้วย และก่อนจบกิจกรรมฉลองปีใหม่ สมาชิกทุกท่านยังได้ร่วมกันทำความสะอาดหอฉันและอุโบสถของที่วัด ซึ่งทุกท่านต่างมีความสุข ภาคบ่ายได้จัดนั่งสมาธิในภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งวัดพระธรรมกายบอสตันได้จัดเป็นประจำทุกวันเสาร์ โดยครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 15 คน ซึ่งเริ่มต้นด้วยการนำยืดเส้น โดยคุณเฮเทอร์ ฟอร์ดี้ สมาชิก Meditation Class ก่อนที่จะได้มีการพูดคุยทักทายกัน และให้แต่ละท่านได้เขียนเป้าหมายที่ต้องการในปีนี้ และสิ่งที่ตนเองอยากจะปรับปรุง จากนั้นพระอาจารย์พระมหาดร.พงศักดิ์ฐานิโย ได้นำนั่งสมาธิ พร้อมทั้งได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความวิตกกังวล ทำให้ทุกคนมีมุมมองในการใช้ชีวิตที่ดี และมีความสุขเพื่อความสำเร็จ และปราศจากความวิตกกังวล ที่สำคัญเพื่อสมาธิที่ก้าวหน้า ซึ่งทุกท่านต่างประทับใจในการจัดงานครั้งนี้ รวมถึงได้รับความรู้และผลการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้นครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกกิจกรรมงานบุญนะครับของวัดไทยในต่างแดนที่ได้จัดขึ้นนะครับ และขอขอบคุณนะครับที่ได้ส่งภาพข่าวสารงานบุญมาทาง World News ในวันนี้ครับ และพบกันใหม่กับ World News ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาที่ BOONNEWS นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารจาก BOONNEWS ผ่านทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือจะติดตามผ่านทาง Facebook BOONNEWS TV ค่ะ นอกจากนี้นะคะการส่งข่าวเพื่อนำเสนอทาง BOONNEWS ติดต่อกับทีมงานของเราได้ที่อีเมล tvdmcnews@gmail.com วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว BOONNEWS ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ